ท่านผู้ชมครับจริงๆผมก็คิดนะว่าหมอ,อนจังวะว่าเราหายไปนานขนาดเนี้ยเราก็ควรจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ผมก็ยังคิดไม่ออกสักทีนะครับว่าจะเปลี่ยนอะไรถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนในพื้นหลังเนี้ยแหละครับเพราะเราใช้มาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรวะจะบ่นทำไมวะเนี่ยกรีตติ้งอีพิวันสวัสดีครับพบกับผมอับบานิเตอร์วันนี้นะครับก็อยู่กับเสียงหลงด้วย กรีติ้ง e v e ไปวันสวัสดีครับพบกับผม a p p บอนิเตอรวันนี้นะครับก็อยู่กับรายการ My y r n o b e Review ซีซั่นที่2องแอคทนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ได้เจอกันมา3เดือนกว่าๆได้แล้วนะครับ <c oughs> หลังจากที่ลงรายการบางรายงานเมืเนะ่อสิ้นปีที่แล้วไปเนี่ยผมก็ได้บอกไว้ในคลิปนั้นใช่ไหมว่าผมเนี่ยจะหยุดพักสักระยะหนึ่งนะครับระยะหนึ่งก็รอไป4เดือน <c oughs> 4เดือนเลยนะอ่าก็จริงๆมันติด ปัญหานู่นนี่นั่นแหละมากมายนะครับก็เลยไม่มีเวลาว่างมาได้อัดคลิปสักทีนะครับก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนี่แหละนะที่อัดอยู่ตอนนี้นะครับอืก็ต้องขออภัยนะครับใครก็ตามที่กําลังรอรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะฮะขออภัยจริงๆนะที่ทำให้รอนานขนาดนี้แต่ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับรายการรีวิวไรโนเบลสนุกสนุกรายการนี้นะครับที่หายไปนานมากๆไม่รู้ว่าน่าจะลืมกันไปหลายคนแล้วแหละนะฮะแต่ก็ยังอยู่นะยังยุ่งอยู่รายการนี้ ยังอยู่นะครับยังอยู่อ่าก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบไรโนเบลเรื่องที่หลายๆคนน่าจะรอให้ผมแนะนํากันอยู่นะฮะแล้วก็มีคนแนะนําให้ผมอ่านเนี่ยมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่เอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจไรโนเบลเรื่องนี้มากนักหรอกนะครับแต่มันมีเหตุผลนะฮะที่ทําให้ผมเนี่ยหยิบไรโนเบลเรื่องนี้มาอยู่นะครับก็คือมันมีคนพูดถึงกันเยอะมากตอนที่ไรโนเบลเรื่องนี้ LC เข้ามาขายในบ้านเรา ไม่สิก่อนที่จะ l อมาขายในบ้านเราอีกมันมีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วพอ,อ,อมี l อมาขายในบ้านเราเนี่ยก็มีคนมารีวิวว่าเฮ้ยมันสนุกมากเลย,อย,อ,ย,อ,ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแล้วก็อ่านเล่มหนึ่งจบเนี่ยโอ้โหตอนจบเล่มหนึ่งมันพีคมากนู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนั้นทําให้ผมรู้สึกโอเคสนใจขึ้นมานิดหน่อยแต่ที่ทําให้สนใจไรโนเบลเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ผมไปเห็นตัวโปรโมทที่เป็นคลิปใน YouTube นะครับ อันนั้นเนี่ยคลิปนั้นเนี่ยได้นักภาคนะครับมา,าพากตัวละครในเรื่องให้ด้วยซึ่งคนที่มาภาคเป็นนางเอกเนี่ยก็คือคุณอุเอสก่าซูมิเลนะครับซึ่งผมชอบนักภาคท่านนี้อยู่แล,แล้วแล้วได้ยินเสียงแล้วเอย้ยดูน่าสนใจดีนะดูน่าสนใจดีก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะได้หยิบไรโนเบลเรื่องนี้มาแนะนําโอเคสําหรับไรโนเบลที่จะเอามาแนะนํากันในวันนี้นะครับก็ไม่พ้นคุณอารียแน่นอนครับนะ คุณอาเรียโตข้างๆพูดรัสเซียหวานใสจซะหัวใจจะวายนั่นเองนะครับไรโนเบลเรื่องนี้เลยนะฮะอ่าก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นปกพิเศษที่แถมมานะครับกับตัวล็อตพิเศษที่ผมซื้อมาซึ่งนอกจากตัวปกพิเศษอันนี้แล้วนะครับก็จะยังมีตัวนี่เลยครับอืมเป็นก๊าซใสนะครับ2ใบแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าพวงกุญแจอะคริลิกนะครับ แถมมาให้ด้วยจริงๆแล้วมันจะมีไอ้ตัวล็อตที่ได้ป้ายแขวนด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ซื้อเพราะไม่มีที่เก็บแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นไอ้ตัวปกพิเศษเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรครับมันก็เป็นแค่ภาพสีในเรือ่อเฉยซึ่งก็จะเป็นภาพสีอันนี้อ่านะฮะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวปกพิเศษนะครับเพื่อให้ดูปกด้านในกันสักนิดนึง บกด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่านะคำพูดนี้นะครับรู้ไหมว่ามันอ่านว่าอะไรมันอ่านออกเสียงนะครับอันนี้เป็นภาษารัสเซียนะอ่านว่ามิ l ชกานะฮะิชกานะแปลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยไปเฉลยในเล่มแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็เปิด Google กันไปก่อน <laughs> หรือใครยังไม่อยากเสิร์ช Google นะครับรอก็ได้รอก็ได้ไดผมรอเล่นนะครับก็สาหรับคุณอาเรียโตข้างๆพูดรัสเซียหวานใจซทะหัวใจจะวายเนี่ยก็จะมีชื่อภาษาญ,ญี่ปุ่นนะครับว่าแบบนี้เลยนะฮะตรงนี้ตรงนี้โทคิโตคิโบโซโตโรชาโกเดเดเรรุโทนาริโนอันยาสังนะครับก็โรชาโกเนี่ยก็คือรัสเซียนะครับก็คือคนรัสเซียนั่นเองนะส่วน ถ้าจะแปลจากภาษาญี่ปุ่นตรงๆตัวนะครับมาเป็นภาษาไทยก็ตามนี้เลยก็คือชื่อเรื่องภาษาไทยนี่แหละนะครับม,มาเดี๋ยวเรามารู้จักกับอาจารย์ผู้แต่งและผู้วาดภาพรประกอบกันเลยดีกว่านะฮะก็สําหรับอาจารย์ผู้แต่งนะครับก็คืออาจารย์ซันซันซันนั่นเองนะส่วนอาจารย์ผู้วาดภาพรประกอบเนี่ยก็คืออาจารย์โมโมโกะซึ่งจริงๆผมก็เคยแนะนําอาจารย์ท่านนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนที่ผมรีวิวเรื่อง โดนข่มขู่โดยลูกศิษย์ถือเป็นความผิดนะครับอ่านะก็เป็นอาจารย์โมโมโกวาดเหมือนกันนะครับสำหรับไรโนเวลเรื่องนั้นส่วนผู้แปลนะครับก็คือคุณกิรตินะครับสุภัทกุลน,นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะไม่มั่นใจถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับมผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเป็นคนไทยภาษาอะไรนะคนั่นแหละก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปแนะนําตัวไรโนเวลเรื่องนี้เนี่ย ผมมีเรื่องต้องพูดก่อนรู้ไหมว่าผมรู้สึกหนักใจมากๆที่จะต้องรีวิวไรโนเบลเรื่องนี้ผมคิดว่าโอเคเดี๋ยวอ่านเล่ม1จบปุ๊บแล้วเราจะเอามารีวิวเลยแต่กลายเป็นว่าพอเราอ่านเล่ม1จบแล้วอมืตกลงเรารู้สึกยังไงกับไรโนเบลเรื่องนี้กันแน่ว่ามันแบบผมยังตกผนึกความคิดของตัวเองไม่ได้อะสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยโอเคเดี๋ยวรอเล่ม2อ,ออกมาก่อนอ่านเล่ม2ก่อนและเดี๋ยวค่อยมาแนะนํา หรือรีวิวไรโนเบลเรื่องนี้แล้วกันก็เลยต้องรอเลครับเล่ม2กว่าจะออกนะเออเล่ม2เนี่ยนะครับก็คืออันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นปกพิเศษเหมือนกันนะครับซึ่งอา่าก็เป็นหน้าสีในเรื่องอืมเช่นกันนะครับเหมือนกับเล่ม1ซึ่งปกด้านในจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถอดปก พิเศษออกก่อนเพื่อความสะดวกในการแนะนำนะครับอ่านีครับปกด้านในจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะมีของแถมอืมนี่อันนี้คือตัวบ็อกเซตนะครับอ่าอันนี้คือกล่องของรตพิเศษนะครับขอ,ของเล่ม2เอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่าเขาเอารูปเนี้ยมาเป็นหน้าปกนะผมบอกเลยว่าไม่งจะล้ำค่ามากๆเลยน่าเสียดายเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าตัวกล่องเนี้ย มันล้าค่าขึ้นมาซะง,งั้นเลยเพราะมันมีรูปนี้นะครับอ่าซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีนะฮะเล่ม2แน่นอนนะครับปกพิเศษแน่นอนนะครับแล้วก็มีชอ็อตสตอรี่อ่ะอันนี้สําคัญมากแล้วก็มีตัวนี่เลยครับอ่าเป็นเขาเรียวกว่าอะไรนะอะคริลิกนะครับอ่าพวงกุญแจอะคริลิกนะฮะอ่าพวงกุญแจอะคริลิกนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นเรื่องสั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรครับมันก็เกี่ยวกับไอ้นี่มันเกี่ยวกับไอ้นี่ไอ้นี่ <g ül> แล้วก็มีทดสอบความกล้านิดหน่อยนะครับอพอส์งนพอส์อ่านอันเราเองนะผมจะไม่ให้ดูทั้งหมดเพราะมันเป็นสิทธิพิเศษของคนซื้อเล่มพิเศษเท่านั้นนะครับเ <c oughs> มื่อกี้ถึงไหนแล้วนะอ,อ๋อใช่ผมก็รอให้เล่ม2อ,ออกมาก่อนนะครับและหลังจากที่อ่านเล่ม2จบเนี่ยก็โอเคเลยผมน่าจะพูดได้เต็มปากแล้วนะว่า ผมรู้สึกยังไงกับไรโนเบลเรื่องนี้กันแน่ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดหลังจากนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆมันคือความประทับใจมั้งแรกของการอ่านไรโนเบลเรื่องนี้จริงๆนะฮะทำให้ถ้าเกิดว่ามีคําพูดไหนที่ผมพูดขัดใจใครบางคนไปนะครับหรือว่าไม่ถูกใจใครผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับแต่ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันคือความรู้สึกของผมจริงๆนะและผมขอพูดเลยว่าผมหนักใจนะฮะผมรู้สึกลำบากใจมากที่จะพูดมันออกมาเหมือนกันนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับแนะนาไรโนเบลเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคุณอาเรียตัวค่อนข้างพูดรัสเซียหวานใส่สะโหวใจจะวายหรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่าคุณอาเรียนะฮะอ๋อชื่อภาษาญี่ปุ่นสั้นๆนะครับของไรโนเบลเรื่องนี้เนี่ยก็คือโรชิเดเรนะครับ อลองไปเสิร์ชหากนในอากูได้นะถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเสิร์ชชื่อยาวๆด้านหลังนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับโดยเริ่มจากหน้าสีกันก่อนอ่าอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรผมจําไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันน่าจะแปลว่าคนคลั่งถุงเท้าเด็กผู้หญิงเอาตามนั้นอันนี้เป็นแนะนําอาจารย์ผู้แต่งนะครับและผู้ว่าท่าประกอบออ่า อันนี้น่าแนะนําตัวละครน,นะครับหน้าสีในเล่มจูดมอร์นิ่งผ้าปะจานยังคงสุดยอดเหมือนเดิมนะครับอาจารย์มโมโกนะหน้าสีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแปลว่าวสนใจฉันหน่อยมั้งสนใจฉันหน่อยสิสนใจฉันหน่อยอนะฮะใครอยากรู้ก็อากูนะครับส่องได้เลยคือ Google ธารซาเลต์อันนี้มันดีนะถ้าเราโหลดมาไว้ในมือถือเนี่ย เราแบบเอากล้องส่องเนี่ยมันแปลให้เลยอะ่ะโคตรเจ๋งเลยครับสมัยก่อนนี่คือแบบแม่งต้องนั่งจิ้มทีละตัวแล้วถ้ายิ่งเป็นภาษาอื่นไม่มีในคีย์บอร์ดนี่แม่งโคตรแย่เลยครับนะเออแล้วก็แบบว่าแปลผิดแปลถูกด้วยนะครับอากูสมัยนี้นี่สุดยอดนะครับรู้ทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ใช่โอเคมาเรามาเริ่มแนะนําเรื่อง,อง,องย่อของไรโนเบลเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องดาวเก่ยวกับเด็กหนุ่มคนนึงนะครับที่มีชื่อว่ามาซาชิกะ คุเซเขาเนี่ยเป็นคนที่ทําตัวเรื่อยเปื่อยนะครับเฉยชาไปันวันนะครับทําตัวเหมือนกับว่าไม่จริงจังกับอะไรทําให้เด็กผู้หญิงนะครับที่นั่งข้างๆเขาเนี่ยซึ่งเป็นสาวรูกคทึ่งรัสเซียนะฮะผมสีขาวตาสีฟ้าคนนี้นะฮะซึ่งเธอมีชื่อว่าอาริซามิฮาอลอฟนาคุโจห,หรือเราจะเรียกกันสั้นๆนะครับเป็นชื่อเล่นของเธอว่าอารียจังนะต้องคอยดุด่าว่ากล่าวตักเตือนนะครับอยู่ตลอด นะด้วยความที่ว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่จริงจังนะครับมุ่งมั่นแล้วกเ็เข้มงวดในระเบียบวินัยมากๆก็เลยเอือมละอากับการปฏิบัติตัวนะครับของเจ้ามาสัชิกะมากๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังนะครับคำดุด่าว่ากล่าวนะฮะมากมายที่เธอพูดนะครับท่ามบนตัวมาสัชิกะเนี่ยมันก็จะมีคำรัสเซียหวานๆนะครับลุดออกมาตลอดอย่างเช่นคำนี้นะครับมิราชกะ น่ารักเอ,อหรือว่าคนน่ารักนะครับอซึ่งเธอก็พูดออกไปเนี่ยโดยไม่รู้ว่าตัวมาสชิกาเนี่ยจริงๆแล้วเข้าใจรู้นะครับว่าไอ้ที่เธอพูดมาเนี่ยเป็นภาษารัเสเซียเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแต่ตัวมาสชิกาเนี่ยก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเข้าใจนะอเข้าใจสิ่งที่อาเดียพูดมันก็เลยกลายเป็นวัตจักรนะครับเรื่องราวเลิฟคอมเมดี้ของไรโนเบลเรื่องนี้นั่นเองอ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้สําหรับเนื้อเรื่องยอ่อท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าไราโนเบลเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นไม่สิเป็นไรโนเบลเรื่องแรกเลยนะฮะที่ผมต้องไปเปิดต้นฉบับของภาษาญี่ปุ่นอ่านถามว่าทําไมอ่ะเหรอง่ายมากเลยครับเห็นอันนี้ไหมครับเห็นปคํคพูดนี้ไหมครับคือมันจะมีภาษารัเสเซียใช่ไหมแล้วก็วงเล็บเป็นคําแปลก,กํากับอยู่ผมก็คิดว่าเฮ้ยเอาแล้วอะ่ะเราน่าจะได้เรียนรู้ภาษารัเสเซีย นิดนิด่อยหน่อยนะครับจากไรโนเบลเรื่องนี้ได้บ้างเฮ้ยอย่างนี้มันก็น่าสนใจนะเป็นไรโนเบลที่แบบมันจะเพิ่มคุณค่ายกับไรโนเบลเรื่องนี้มากเลยนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าหลังจากที่อ่านไปเรื่อยๆเนี่ยกับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือในเล่มนี้เนี่ยจุดไหนก็ตามที่อารียาพูดภาษารัเสเซียเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นตัวถมดําอย่างเงี้ยครับอืมเป็นตัวถมดํา นะครับตัวใหญ่กว่า,าคําพูดอื่นนิดหน่อยนะครับเราก็จะรู้กันว่าอันนี้คืออาเรียรพูดภาษารัเสเซียแล้วนะฮะซึ่งเอา้าง,งั้นวะทำไมมันไม่มีภาษารัเสเซียแล้วก็แบบเป็นวงเล็บกำกับเหมือนกับก่อนหน้านี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ทำตามต้นฉบับหรือเปล่าวะก็เลยไปเปิดต้นฉบับาหาอ่านดูก็ได้ผลมาว่าต้นฉบับก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือมันจะเป็นภาษารัเสเซียแค่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีไทยเล่มอ,อีกนิดหน่อย ะะส่วนที่เหลือเนี่ยในเล่มนะครับก็จะเป็นถมดำนะครับตัวใหญ่แบบนั้นแบบเนี้ยนะครับทั้งเล่มเลยโอเคนะครับโอเคนะคผมนึกว่าเขาไม่ผมผมนึกว่าฉบับของภาษาไทยเราไม่ทําตามต้นฉบับไม่เหมือนต้นฉบับเป๊ะโอเคครับนะฮะผมรับไดนะ้สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือบทสนทนาของตัวละครครับอ่าก็ ถ้าจะเปิดให้ดูกันคร่าวๆนะครับอืมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะบทสนทนาของตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างลื่นไหลนะครับนะการตบมุกกันไปตบมุกกันมาของตัวละครในเรื่องเนี่ยผมว่าอ่านเพลินใช้ได้เลยนะครับระดับนึงเลยนะทำให้รู้สึกว่าอยากจะอ่านต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็คําศัพท์นะครับที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างทําไมใช้คําว่าแนวแล้วมารู้สึกแกๆ่ๆย่งบอกไม่ถูก <laughs> สมัยนี้เขายังใช้คําว่าแนวอยู่ไหมอะ ผมไม่มั่นใจนะครับแต่เอาเป็นว่าคือคําศัพท์นะครับที่เขาใช้ในเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างาทันสมัยดีนะครับแล้วก็แบบโดนใจดีนะครับน่าจะถูกใจวัยรุ่นพอสมควรนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็อันนี้ภาพของอาจารย์โมโมโกะนะครับน่ารักน่ารักเหมือนเช่นเคยนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมชอบเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้ก็คืออันนี้ครับ คือคําคขยายความนะครับของคําคพูดนะครับต่างๆในเรื่องอของประโยคต่างๆในเรื่องนะฮะมุกน,น,นี่นั่นในเรื่องคือมันทําออกมาได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็กระชับนะครับได้ใจความมากๆซึ่งหาได้ยากในไรโนเบลสมัยนี้นะคือหลายๆเรื่องนะครับที่ผมเคยอ่านมาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะมีคําบรรยายแบบนี้นะฮะคำขยายความแบบนี้มากสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยพอสมควรนะฮะแล้วก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือเขาอธิบายนะครับมุกในเรื่องนะการเล่นคําในเรื่องเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็กระชับได้ใจความเลยทีเดียวผมชอบนะผมชอบมากเลยครับระหว่างนีก็ให้ดูรูปอาจารย์มมโมโกะไปด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยแนะนําคนคนนี้นะฮะอันนี้คือคุณมาชานะครับที่เป็นพี่สาวของอาเรียนะเดี๋ยวในเล่ม2เนี่ยเราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับแต่อันนี้ขอแนะนําไปไว้คราวๆแล้วกันนะก็นอกจากเนื้อเรื่องหลักนะครับจริงๆแล้วมันก็ยังมีตัวซับพลอตนะครับในเรื่องอยู่ซึ่งเท่าที่ผมจับใจความได้เนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะฮะซึ่งเ,เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอดีตนะครับปูมหลังของ ัวเจ้ามาซาชิกะเองนะที่เกี่ยวข้องกับตระก,กูลของเขาอซึ่งในเรื่องนี้ได้มีการขยายความในเล่มที่2ด้วยนะก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวและคิดว่าเขาน่าจะเล่นปมนี้ไปอีกยาวๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นรักแรกของเจ้ามาสาชิกะแหละนะฮะไอเรื่องนี้นะครับเขาเกินมาแค่ในเล่มหนึ่งเล่ม2เนี่ย เขาก็พูดบ้างนะแต่ก็ไม่ได้ให้ความสําคัญขนาดนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเล่นมเมื่อไหร่นะฮะแต่ก็น่าจะหยิบมาเล่นในอนาคตละมั้งไม่มั่นใจนะครับอ่าอันนี้คือ2องซับพลอตที่อยากจะอบอกให้ทราบกันเอาละมาถึงเรื่องซีเรียสที่เราต้องพูดกันแล้วนะครับเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้ก็คือข้อเสียจริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันก็เป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบใจดีกว่าเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้นะครับด้วยความที่ว่าผมไปอ่านคอมเมนต์ของ คนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชมเรื่องนี้ไว้เยอะมากๆเลยนะว่าสนุกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนจบของเล่มเนี่ยมันพีคมากๆเลยรออ่านเล่มต่อไม่ไหวแล้วอะไรแบบนั้นประกอบกับยอดขายในบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างสูงทีเดียวเลยนั่นก็แสดงให้เห็นว่าคนในบ้านเราเนี่ยชื่นชอบไรโนเบลเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับถึงขนาดที่ว่าทวิตเตอร์ออฟฟิเชีของไรโนเบลเรื่องเนี้ย เขามาเขียนขอบคุณคนไทยเลยนะที่สนับสนุนไรโนเบลเรื่องนี้มันทําให้ผมคาดหวังในตัวไรโนเบลเรื่องนี้สูงตามไปด้วยนะฮะแล้วทําไมล่ะครับดูนางเอกตัวอาเรียนะฮะหัวขาวตาฟ้าบอกเลยว่าตรงสเปคตรงสเปคมากมาคือถ้าใครติดตามผมมานานเนี่ยจะทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสาวหัวขาวมากแค่ไหนนะฮะแล้วยิ่งตาฟ้านี่คือแบบใช่เลยอะ่ะโดนใจฉันเลยนะครับอ่า ก็เลยคิดว่าอืเรื่องนี้น่าจะถูกจริตแล้วนะนะเราน่าจะชอบไรโนเบลเรื่องนี้แน่ๆแต่ว่าพอผมอ่านจริงเนี่ยหลังจากที่อ่านจบไปสองเล่มผมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันก็เป็นไรโนเบลแนวเลิฟคอมอดี้ทั่วๆไปที่ผมเคยอ่านมาแล้วนับครั้งไม่ทวนมันไม่ได้หวานขนาดทากากิซังคาราไครโจสุโนทากากิซังแกล้งนักลักนะรู้ยัง มันไม่ได้หวานขนาดนั้นมันไม่ได้แบบพูดคุยกันสมองไหลเหมือนกับทางุูยะซังสารภาพรักกับคุณทางุูยะเซียดีๆมันไม่ได้แบบเฉียงกันสมองไหลขนาดนั้นนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เป็นไรโนเบลนะครับแนวเลิฟคอมเมดี้กลางๆทั่วๆไปเลยอะ่ะคือมันไม่ได้มีอะไรที่พีเลยอะ่ะ <c oughs> คือในหนึ่งตอนของไรโนเบลเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่า มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็จบในตอนไปเลยนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องอะไรกันขนาดนั้นโดยเฉพาะตอนท้ายเล่มที่มันจะต้องมีดราม่าเพื่อที่จะจบเล่มหนึ่งโดยสมบูรณ์ได้ใช่ไหมไอ้ดราม่าตรงนั้นแหละที่ทําให้ผมไม่ชอบใจที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ดีๆอาจารย์แกเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าอาจารย์แกแต่งอย่างนี้ทาไมนะครับ แต่ยูดีๆอาจารย์แกเนี่ยก็โยนดราม่าท้ายเล่มมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขุยอะไรเลยอะ่ะไม่มีการเกินนําอะไรก่อนเลยแล้วก็ไอ้วิธีการที่แบบตัวละครในเรื่องแก้ปัญหาตอนท้ายเล่มไอ้ดราม่าตอนท้ายเล่มเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าตัวละครเขารู้กันอยู่แล้วอะ่ะแล้วเขาก็แบบแก้กันเองนะครับอยู่ดีๆเหมือนกับพูดยกเมฆขึ้นมาแล้วก็จบผมนี่พูดออกมาเลยนะว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอ ะะผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาดูอะไรอ่านอะไรชอบคิดตามผมชอบคิดว่าเฮ้ยไอปริศนาตรงนี้เนี่ยมันจะแก้ไขยังไงมันความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าไอปมปัญหาตรงนี้มันจะแก้ด้วยวิธีนี้หรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับผมก็ชอบคิดเวลาอ่านไรโนเบลหรือว่าเวลาดูอะไรก็ตามเนี่ยผมชอบคิดตามแล้วพอดีไรโนเบลเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราเลยอะ่ะแล้วก็แบบสรุปกันเองจบเรียบร้อย ผมเลยไม่ค่อยชอบครับไม่ดิผมไม่ชอบมากๆเลยอะนะอ่านแล้วรู้สึกกุดหงิดทําให้เหมือนกับฉากประทับใจในตอนท้ายเล่มเนี่ยโดยเฉพาะของเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่าฉากนี้แหละเป็นฉากที่ทําให้หลายๆคนบอกว่าหุยโอ้โหตอนจบเล่มหนึ่งเนี่ยพีคมากเลยนะฮะอยากอ่านเล่มสองต่อแล้วม,ม,มันไม่อินมันไม่อินอะผมให้ดูเลยแล้วกัน คือผมก็คิดนะว่าเอาเราจะให้ดูดีไหมแต่หลังจากที่อัดมาหลายรอบม,มากๆผมก็อืให้ดูเลยแล้วกันนี่แหละครับลองไปแปลดูนะว่าภาษารัสเซียนะครับคำนี้แปลว่าอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณลองดูบรรยากาศคุณก็น่าจะพอเดาได้แหละว,ว่าคำพูดนี้มันแปลว่าอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเหมือนกับอบอก นะะในเรื่องอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้แปลความหมายของประโยคนี้มาตรงๆนะครับแต่ผมคิดว่าเนี่ยแหละฉากนี้แหละนะฮะที่ทําให้หลายๆคนประทับใจซึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าแล้วไงแล้วไงอ่ะคือเองทําให้ตูหงุดหงิดมาก่อนหน้านี้แล้วพอมาถึงฉากนี้ปุ๊บจะให้ตูอินนะมันไม่ได้อ่ะนะครับมันไม่ได้อ่ะนะนนะและโดยเฉพาะเรื่มสองครับ ดราม่าตอนท้ายเล่ม2เนี่ยยิ่งกว่าเล่ม1อะ่ะแบบว่าคืออย่างนี้ครับดราม่าตอนเล่ม2เนี่ยอยู่ดีๆเขาก็โยนตัวละครตัวละครหนึ่งมานะครับผมให้ดูชื่อเลยแล้วกันนะก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะเ,เด็กผู้หญิงคนนี้สายากะนะครับคืออยู่ดีๆคือในเรื่องเนี่ยแนะนําตัวละครนี้แค่ครั้งเดียวอันนี้ไม่นับนะ หน้านี้ไม่นับเพราะว่ามันเป็นหน้าแนะนําตัวละครแต่ในเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยเขาแนะนําตัวละครนี้แค่ครั้งเดียวแล้วบอกว่าเออเป็นนู่นนี่นั่นครั้งเดียวและหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็มาแบบไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยนะครับในเล่มจนกระทั่งตอนท้ายเล่มมาปรากฏตัวครั้งเดียวแล้วอยู่ดีๆก็มาสร้างดราม่าขึ้นมาจนทําให้เกิดการโต้วาทีขึ้นมานะครับแล้วไอการโต้วาจีครั้งเนี้มันก็ <c oughs> จบแบบ <c oughs> อกูดิดนอะ นะจบแบบถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือมึงมาเถียงกันทําไมอะ่ะเออพระเอกมันพูดแบบนี้เลยนะครับมึงมาเถียงกันทําไมอะ่ะเออจริงๆไฟเอกก็ไม่ได้พูดออกมาแบบนี้จริงๆหรอกนะแต่ตอนท้ายอ่ะถ้าจะสรุปสั้นๆด้วยคําพูดสั้นๆก็คือแบบนี้เลยครับมาเถียงกันทําไมผมแบบ what what อะไรวะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ คือยิ่งอ่านยิ่งหงุดหงิดอะนะฮะตอนจบท้ายเล่มเล่ม2เนี่ยนะแล้วโอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเหตุผลนะครับที่ตัวสายากะใช่ไหมผมจึงจำชื่อไม่ได้เลยใหต้ตาย,ยสายากะเนี่ยมาก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายจนต้องมาโต้วาทีกันนู่นนี่นั่นถ้าเหตุผลที่เธอทำเนี่ยมัน make sense มันเข้าใจได้ยอมรับได้เนี่ยมันก็โอเคยังโอเคอยู่แต่เหตุผลที่เจอมาก่อเรื่องเนี่ยมันแบบเหตุผลมันวี a มากอะ่ะมันอ่อนมากจนกระทั่งผมไม่ไม่ผมไม่เชื่อว่าด้วยเหตุผลแค่นี้ต้องทําให้เกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนี้โอเคถ้าสมมติว่ามันเป็นเพราะความรักมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักมันจะ แบบเยังพอถูถ่ายไปได้อะแต่มันอาจารย์แกสรุปปมของไสยากะมาแบบคุมเครื่ออา้าวตกลงมันเป็นความรักไหมหรือว่ามันเป็นความชื่นชมหรือว่ามันเป็นเพราะความหึงห่วงแบบไม่ไม่ได้ผมไม่บายผมไม่เชื่อว่าเหตุผลแค่นี้มันจะทําให้เกิดเรื่องอะไรขนาดนี้ได้ไม่คือเร่งม,มุดงิดอ่ะคือมุดงิดมากแล้ว อยู่ดีๆก็พอหลังจากจบเรื่องราวนะครับการโต้วาทีปัญหาที่เกิดขึ้นในท้ายเล่มพระนางก็มาคุยกันนิดหน่อยแล้วก็จบเล่มผมแบบโ,โกรธโกรธเว้ยนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่ชอบใจมากๆเลยเกี่ยวกับไรโนเบลเรื่องนี้นะครับการที่อยู่ดีๆก็โยนราม่ามาแบบไม่มีปีไม่มีขุยแล้วก็จบแบบอะไรวะมากๆนะฮะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถามว่าผมบ่นมาขนาดนี้เนี่ยผมเกลียดไรโนเบลเรื่องนี้ไหมคําตอบคือไม่การที่แค่ตอนจบมันแย่แล้วคุณจะตีค่าวว่าไรโนเบลเรื่องนี้มันกากไม่ใช่ครับไม่ได้อะไม่ว่าจะเป็นไรโนเบลหรือหนังหรือการ์ตูนอะไรก็ตามคุณจะตีว่ามันเป็นไรโนเบลกากเพียงแค่เพราะตอนจบมันไม่ถูกใจคุณไม่ได้ครับสุดท้ายแล้ว ผมก็ยังชอบไรโนเบลเรื่องนี้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นโอ้แล้วก็ผมลืมแนะนำคนคนหนึ่งไปนะฮะก่อนที่เราจะจบนะครับยายนี่ยูกิซูโอ o, นะครับซูโอยูกิเธอเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับตัวมาซาชิกะนะครับและจริงๆมีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้อยู่ด้วยแล้วแบบว่าคือยิ่งอ่านไปเรื่อยๆอ่ะ ผมยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยยายเนี่ยยายยุกิเนี่ยเหมือนมันมีเคมีบางอย่างเข้าที่เข้ากันได้อะนะครับมันมีเคมีบางอย่างระหว่างสองคนนี้ที่เข้ากันได้ดีเลยโดยเฉพาะตอนเล่มสองช่วงบทแรกแค่บทสนทนาแค่ตอนเดียวตอนนั้นน่ะผมนี่ย้ายกองอวยเลยผมนี่ย้ายกองอวยเลยจริงๆนะเวยแบบมาอวยยุีิเลยอะคือ ต้องเป็นไล์โดเมลประเภทไหนที่ทําให้คนที่เราแบบแทบจะปักธงไปแล้วอะถูกแย่งชิงตําแหน่งนางเอกไปจากใจเราได้คือตัวตัวของอาเรียมันเริ่มจางลงไปเรื่อยๆหลังจากที่อ่านไปเรื่อยๆอยิ่งอ่านไปยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยยายยุกินี่มันสุดยอดนะฮะนี่มันของจริงอย่างฮะอันนี้คือ,อรูปคุณมาชานะครับพี่สาวของอาเรียนะครับ มาริยแกชื่อว่าอะไรนะมาริยะมิฮาอิลอฟนาคุโจโนะครับฉันนะไม่อยากจะไปแข่งกับอาเียจังหรอกน่ารักนะครับเป็นแนวพี่สาวนะครับบองบองทำตัวต้องตองแต่ก็เป็นห่วงน้องสาวโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวไรโนเบลเรื่องนี้คุณอาเียโตข้างๆพูดรัสเซียวหวานใส,ส่สร้างหัวใจจาววาย ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้มันคือความคิดเห็นของผมล้วนๆนะฮะเป็นความประทับใจแรกที่อ่านไรโนเบลเรื่องนี้จริงๆถ้าพูดไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยนะครับแต่ผมอยากจะพูดออกมาตรงๆนะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกัน,นไหนๆก็ไหนๆแล้วขอขายของสักนิดนึงแล้วกันนะฮะใครก็ตามนะครับที่กําลังรับชมไม้ไรโนเบลรีวิวตอนนี้อยู่ในวันที่ตอนนี้ออกในวันเดียวกันนะครับจะมีคลิป รายการอีกรายการหนึ่งออกด้วยเช่นกันนะครับก็คือมังรายงาะตอนใหม่นั่นเองซึ่งในมังรายงาะตอนใหม่เนี่ยผมก็จะหยิบหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้มารีวิวนั่นเองอ่าไซอิ๋วสซอิ๋วกิ้วนะครับเพิ่งไปได้มาจากงานหนังสือเลยนะเดี๋ยวเออจะหยิบเรื่องนี้มาพูดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะในรายการมังรรยงาะตอนล่าสุดนะครับที่ลงในวันนี้นั่นเองก็ไปรับชมกันได้นะครับ <c oughs> ว่าผมคิดเห็นยังไงกับ,กบหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้มากแต่บอกตามตรงว่าผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะแต่สําหรับในไมรานเบรีวิวตอนนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามนะครับรายการนี้อยู่นะไม่รู้ว่าจะมีคนรอรายการนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันนานมากจริงๆอ่ะนะฮะสเดือนนะครับกว่าจะาได้อัดคลิปนี้กว่าจะได้ตัดคลิปนี้ ก็น่าจะช่วงหลังสงการแหละกว่าจะได้ลงคลิปนี้นะครับอืมก็ขอบคุณจริงๆนะที่ยังรอกันอยู่นะครับสําหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับใครที่รับชมมาจนจบก็ขอบคุณมากจริงๆหวังว่าทุกคนนะครับจะสนุกกันนะเพราะว่าคลิปเนี้ยายราโนเบรวิวซีซั่นสตอนที่22นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของรายการนี้แล้วนะครับ อขอบคุณจริงๆครับเอาไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมแอบบอนิเตอร์ขอตัวลากันไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาไว้เจอกันครับบ๊ายบายเจอกันครับ